ยินถ้าบ่มีกางเกงยีนสิซ้ำไหนแน่นอน บางทีมาสาวใส่ยีนไอ้บ่ได้อากินแต่สิมันหลอดตา บ่ดูกะสิมาตายซาคันบ่อยากกะสิฟ้าโลกตา ใส่โชยั่วยวนอุราห้ามบ่ได้ดอกลาเพราะตาอายมันเห็น เห็นคงแต่ละตาแดงตาฟ้ากะบ่ยานดอกลาจะมาท่าใส่ฉัน ยามโยกย้ายโยกย้ายละเบียดแบงเย็นคักใจมันคักในช่วงโอ้ห้องหาน้ำนอง อยากได้ดีอยากได้นอนในห้อง ไว้ในห้องเราเป็นแฟนรวมบอลอยากสุนเนื้ออ่อนตอนรวมในเรื่องกิ่งกินถอดแนว ละถอดแนวแนวตั้งจังท่างัดกันบังเตตา มักสาวใส่ยินเอ มักเอ มักสาวใส่ยีนไอ้บ่ได้อากินแต่ซีนมันหลอดตา บ่ดูกะสิบ่ลายซาคันบ่อยากกะสิฟ้าลวงตา ใส่โชยั่วยวนโนราห้ามบ่ได้ดอกลาเพราะตาอายมันเห็น เห็นพุงกันละตาแดงตาฟ้ากะบ่ยันดอกลาอย่ามา
สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นอีกหนึ่งวันครับวันนี้วันที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์วันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์เตรียมส่งมอบชุด 4x4 ชุดนี้นะครับ 4x4 ชุดนี้ไปที่จังหวัดชุมพรนะครับมีลูกค้าสั่งจองมานี่ครับสินค้าด่วนทันใจสไตล์ทีเด็ดเมืองอุบลกับรถล่องเราก็เตรียมเดินทางครับวันนี้เตรียมเดินทางส่งมอบนะครับสั่งจองวันนี้ก็ไปส่งที่เชียงรายนะครับอยู่ทางโซนเหนืออีกหนึ่งคันวันนี้ก็เตรียมเดินทางเราจะอัปเดตคลิปให้ได้ชมกันครับวันนี้ 4x4 65,000 บาททั้งระบบครบชุดพร้อมใช้งานนี่นะครับ MT 4,800 1,200 บาท คูณ4 channel ละ 2 ใบขับที่ 4 โอห์มนะครับนี่ channel ละ 2 ใบ นี่ครับ MT 4,800 แล้วก็มี Equalizer นะครับ cross ไมลอยจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้นะครับนี่ 1 ชุด 2 ตัวแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับนี่อีก 1 ชุดนะครับนี่ rack เป็นรุ่นขนาด 3 ฝานะครับนี่มีฝาบน ฝาหน้าฝาหลังครับปิดมิดชิดนะครับแล้วก็มีล้อนะครับนี่หมุนได้ 360 องศา มีล็อกเรียบร้อยหมดทุกอย่างครบชุดเลยนะครับ แล้วก็มิกเซอร์เป็นรุ่น 4 Channel นะครับนี่ จะใช้แบบระบบสายหรือใช้เป็นระบบบลูทูธครับนี่ หรือจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะครับนี่ได้ทั้งหมด ทุกไซส์ทุกแบบนะครับนี่มิกเซอร์ตัวนี้เป็นรุ่น3 parametric high mid low แหลมกลางเบสครับมี gain แล้วก็นี่ครับเอฟเฟกแท้แล้วก็มี aux นะครับนี่เอฟเฟกแล้วก็ aux pan ซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็ปุ่ม mute ครับนี่ปุ่ม mute นะครับนี่นะครับมีปุ่ม mute ครบชุด นะมีอีควอไลเซอร์บลูทูธนี่เอฟเฟกแท้ครับ99 โปรแกรมหรือว่าเกือบ100โปรแกรมเลยครับเอฟเฟกแท้นะครับครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ต่างๆครับนี่ครบชุดพร้อมใช้งาน ครับระบบ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะมาเปิดเสียงหน่อย <laughs> โทรศัพท์ไม่รู้เป็นไรครับนี่ <laughs> เปิดไปเปิดมาไปขายแล้ว Shopee Lazada เลยครับนี่ อ่ะมาดูกันต่อนะครับระบบสายครบชุดพร้อมใช้งาน sub bass เป็นเทอร์โบ 18 นิ้ว BB 18 นิ้วลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะครับนี่ BB 18 นิ้วสวยๆครับดูนะครับ ดูงานสีนะครับขอบเหล็กสวยๆครับนี่เหล็กฉากสวยๆไม่อัดแถวไม่อัดตาภูเขานะครับ BB 18 นิ้ว นี่นะครับสูง 80 ลึก 80 นะครับ ดอกเป็นรุ่น 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้4นิ้วทั้งหมด 4 ใบนะครับ ทั้งหมด 4 ใบ กลางเป็นรุ่น TD 1 12 นิ้ว1คูณ1 1290 400 วัตต์แหลมเป็น unit คอม 44 network ในตัวนะครับนี่12
กระจ
นิ้ว1คูณ1ครับลูกยางกันกลิ้งหูจับเหล็กนะครับนี่ทั้งหมด4ใบแถมที่บาร์แขวนให้ด้วยครับชุดนี้ 65,000ครับเป็นเพจหลบฝนนะครับชุดแขนโรงงานไม่อัด 20 มิลนะครับนี่ครบชุดพร้อมใช้งานระบบสายนะครับชุดนี้ นะครับ4คูณ4ชุดนี้นะครับสวยๆแบบนี้ครับ 65,000 บาททางระบบพร้อม rack ต่างๆนี่ครบชุดนี่ครับไมค์ลอยครบชุดพร้อมใช้งานครับอุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้ครับนี่แล้วก็
แห่งนี้
นี่ครับ
ครั้งหนึ่ง
ฟังเสียงครับฟังเสียงครับฟังเสียงชุดนี้ครับ4คูณ4ทั้งระบบครบชุดพร้อมใช้งาน
เมื่อปี
65,000 บาทนี่นะครับ 1,200 วัตต์คูณ4เลยครับนี่ channel ละ 1,200 ครับตัวนี้ครับนี่ MT 4,800 นะครับนี่ขับ sub bass channel 12ขับเสียงกลาง channel 34ขับ sub bass เรา parallel ไว้เผื่อลูกค้าใช้อัปเดตเป็น8คูณ8นะครับก็สามารถ parallel ทั้ง2แท่นได้เลยครับชุดนี้จะเป็นชุดแต่งครับชุดนี้จะอัพเป็น8คูณ8นะครับ ลูกค้าจะซื้อ power ไปเพิ่มอีก1แท่นนะครับมาเป็นอัพเผื่อ8คูณ8 equalizer cross ไม่ลอยจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ปลั๊กไฟครบชุดมิกเซอร์นี่ครับพร้อมใช้งานนะครับนี่พร้อมใช้งานทุกอย่างครับ
ที่เคยบอกไว้
นี่ครับ
ผู้ใดเปลี่ยนคำให้มีอันเป็นไป
นี่นะครับ นี่เชื่อมบลูทูธครับเชื่อมบลูทูธแล้วเปิดเป็นระบบสายแบบนี้ครับชุดนี้เป็นระบบสายไมค์ร้อยเป็น1 2ครับนี่เอฟเฟกครับ เอฟเฟกไมค์เป็นตัวนี้ครับเอฟเฟกไมค์นี่ เรานี่เลือกเราเลือกปุ๊บเราก็มากดเลือกครับนี่ครับ ถ้าเรากดไม่กดเลือกเราหมุนไปนี้ก็จะกลับ reset ไปตัวเดิมนะครับดูนะครับ นี่ครับนี่ประมาณไม่เกิน5 ถึง 10 วินะครับ มันจะกระพริบแบบนี้ครับนี่ถ้าเราไม่ กด enter นี่ก็จะกลับมาหมายเลข2เหมือนเดิมนะครับงั้นเราเวลาเราหมุนปุ๊บเราก็กด enter นะครับนี่ครับเอฟเฟก นี่มานี่ครับ นี่นะครับนี่ก็หางเอฟเฟกนี่ครับเนี่ย
ที่นาก็ช่วยนำทางพาลูกไปพบคุณ
ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับวันนี้ 15 กุมภาพันธ์ยามเย็นๆที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์4คูณ4 65,000 บาททั้งระบบครบชุดพร้อมใช้งานโปรดีทีเด็ดกับสดๆอีกหนึ่งวันครับวันนี้มา ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับนี่ครับนี่บรรยากาศยามเย็นๆอีกหนึ่งวันนะครับ ฟังเพลงส่งท้ายนะครับ 15 กุมภาพันธ์นี่ครับนี่ สดๆทุกคลิปสดๆทุกวันครับถ่ายเสร็จแล้วก็เอาลงเลยนะครับให้ลูกค้าได้ชมความสดๆของทุกคลิปเด็ดๆที่เด็ดเมืองอุบลกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเอาฟังเพลงครับฟังเพลงส่งท้ายนะครับเราเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธนะครับนี่
บ่าวยัง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผู้เก่ามัน จ็บอีหลี คำว่ารักแท้ให้พ่อกับเขาจักที ถ้าเป็นไปได้ สิทำกฐินมาแก้บน กะสร้างเพิ่นของน้อย กะยาเพิ่นสาเด้อผู้เมื่อเขาบ่ยังอยู่ กะแยกกันคนละทาง บอกขอ สร้างเวรกรรมต่อ ให้พ่อสำนีเด้อปู่ เมื่อเขาบ่ยัง